ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีลองดี สถานีที่จะพาคุณไปลองดีกับความลี้ลับ ที่ซ่อนอยู่หลังเสียงล้อเหล็กกระทบราง ค่ำคืนนี้ เราจะพาทุกท่านตีตั๋วเดินทางไปกับขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษ ขบวนที่ไม่ได้ระบุไว้ในตารางเดินรถของสถานีใด ๆ เส้นทางที่ตัดผ่านป่าลึกและสะพานสูงชัน ที่ซึ่งแสงไฟวับแวมจากโบกี้ท้าย อาจไม่ใช่แสงไฟจากหลอดนีออนธรรมดา หรี่ไฟให้มืดสนิท ล็อกหน้าต่างให้แน่น แล้วมาลองดีไปพร้อมกับเราในเรื่อง ขบวนรถไฟเที่ยวสุดท้าย รางมรณะสู่แดนมิคสัญญี กวิน ชายหนุ่มช่างภาพอิสระกำลังหงุดหงิดอยู่บนชานชาลาสถานีรถไฟเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคอีสาน เขาพลาดรถไฟเที่ยวสุดท้ายที่จะเข้าสู่ตัวเมือง เนื่องจากมัวแต่หามุมถ่ายภาพพระอาทิตย์ตกดิน นาฬิกาบอกเวลา 23:45 นาที สถานีเงียบสงัด มีเพียงเสียงหมาหอนแว่วมาจากวัดที่อยู่ไกลออกไป ไอ้หนู มารอขบวนพิเศษหรือ เสียงแหบพร่าดังมาจากเงามืดข้างม้านั่งไม้ กวินหันไปพบตาบุญ ชายชราในชุดพนักงานรถไฟรุ่นเก่าที่ดูซีดเซียวจนเกือบเป็นสีขาว ตาบุญยื่นตั๋วกระดาษแข็งใบหนึ่งให้กวิน ขบวนนี้แหละที่จะพามึงไปถึงที่หมาย แต่จำไว้ว่าถ้าได้ยินเสียงระฆังดัง3 ครั้ง ห้ามหันไปมองโบกี้ข้างหลังเด็ดขาด ไม่นานนัก แสงไฟหน้ารถไฟสีเหลืองนวลก็สาดส่องเข้ามา พร้อมกับเสียงหูดที่ดังกังวานผิดปกติ ขบวนรถไฟไม้เก่าแก่ค่อยๆ เคลื่อนตัวมาจอดเทียบชานชาลาอย่างเงียบเชียบ กวินก้าวขึ้นสู่โบกี้หมายเลข4ภายในตกแต่งด้วยไม้ขัดมันสีเข้ม บรรยากาศเย็นจัดจนเขาต้องห่มเสื้อกันหนาว ในโบกี้มีผู้โดยสารนั่งอยู่ก่อนแล้ว2 คนน้าสม ชายวัยกลางคนสวมชุดหม้อห่อมที่นั่งกอดถุงปุ๋ยใบใหญ่ไว้แนบอก แววตาของเขาดูหวาดระแวงตลอดเวลา ริน หญิงสาวในชุดขาวโพลนที่นั่งก้มหน้านิ่ง ผมยาวของเธอตกลงมาบังใบหน้าจนมิด พี่ พี่ขึ้นผิดขบวนหรือเปล่า รินเอ่ยขึ้นเบาๆ โดยไม่เงยหน้า ขบวนนี้เขาไม่ได้มีไว้รับคนเป็นนะ กวินหัวเราะแห้งๆ คิดว่าเธอคงแค่ล้อเล่น แต่เมื่อเขามองไปที่หน้าต่างรถ เขากลับไม่เห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก มีเพียงความมืดมิดที่ว่างเปล่า แคร่ง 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 เสียงระฆังดังขึ้น3 ครั้งตามที่ตาบุญเตือน กวินจำคำเตือนได้แม่นยำ แต่ความสอดรู้สอดเห็นทำให้เขาเผลอเหลือบมองไปทางประตูเชื่อมโบกี้ท้าย เขาเห็นพนักงานตรวจตั๋วร่างสูงโปร่งสวมเครื่องแบบสมบูรณ์แบบเดินเข้ามา แต่สิ่งที่ทำให้นัทแทบหยุดหายใจคือ เขามีเพียงเครื่องแบบที่ลอยอยู่กลางอากาศ ไม่มีหัว ไม่มีมือ พนักงานคนนั้นเดินมาหยุดตรงหน้าน้าสม น้าสมสั่นไปทั้งตัว และยื่นตั๋วให้ พนักงานตรวจตั๋วใช้คีมเหล็กเจาะตั๋ว แต่สิ่งที่ร่วงลงมาบนพื้นไม่ใช่เศษกระดาษ แต่เป็นหยดเลือดสดๆ และทันทีที่เจาะตั๋วเสร็จ ร่างของน้าสมก็ค่อยๆ จางหายไป เหลือเพียงถุงปุ๋ยที่ภายในบรรจุด้วย โครงกระดูกมนุษย์ รถเริ่มเร่งความเร็วขึ้นจนตัวรถโยกคลอน กวินพยายามจะเดินไปที่หัวขบวนเพื่อคุยกับคนขับ แต่ทางเดินกลับยืดยาวออกไปไม่สิ้นสุด เขาเดินผ่านโบกี้ที่เต็มไปด้วยผู้คนในสภาพที่อวัยวะบิดเบี้ยว บางคนไม่มีลูกตา บางคนมีรอยเชือกรัดที่คอ ทุกคนจ้องมองมาที่กวินพร้อมกับอ้าปากที่ไม่มีลิ้น ช่วยด้วย ช่วยพวกเราออกไปที เสียงกระซิบดังประสานกันไปหมด รถไฟเคลื่อนเข้าสู่สะพานไม้ที่พาดผ่านหุบเหวร้อยศพ กวินมองลงไปด้านล่างเห็นแสงไฟวิญญาณ คือกระสือ นับร้อยดวงกำลังวนเวียนอยู่ใต้สะพาน รินที่นั่งข้างเขาค่อยๆเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นใบหน้าที่แหลกเหลวจากการถูกรถไฟชน พี่กวิน ตั๋วของพี่ มันคือตั๋วเที่ยวเดียวเหมือนพวกหนูนั่นแหละ กวินตระหนักได้ว่า ตาบุญไม่ได้ให้ตั๋วเพื่อช่วยเขา แต่ให้ตั๋วเพื่อเป็นตัวตายตัวแทน เขาจำได้ว่าในกระเป๋ากล้องมีไฟแฟลชที่มีกำลังส่องสว่างสูง เขาตัดสินใจกดชัตเตอร์ให้แฟลชทำงานรัวๆ แสงจ้าทำให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นผงะถอยหลัง เขาพุ่งตัวไปที่ประตูทางออก และกระโดดลงจากรถไฟในจังหวะที่มันกำลังจะเข้าสู่อุโมงค์มืดที่ไม่มีวันจบสิ้น ร่างของเขากลิ้งตกลงไปตามลาดเขาและสลบไป เช้าวันรุ่งขึ้น กวินถูกพบโดยชาวบ้านที่มาเก็บเห็ด เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนรางรถไฟเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี รางนั้นขาดตอนและนำไปสู่หน้าผาชัน ที่เคยเกิดอุบัติเหตุรถไฟตกเหวเมื่อปีพ.ศ. 2517 กวินรอดชีวิตมาได้ แต่สิ่งที่น่าสยองขวัญที่สุดคือ เมื่อเขาล้างหน้าและมองกระจก เขาพบว่าที่กลางหลังของเขามีรอยไหม้รูปรางรถไฟประทับอยู่อย่างชัดเจน และทุกครั้งที่เขาได้ยินเสียงหูดรถไฟ เขาจะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในกระดูก เหมือนรถไฟขบวนนั้นยังคงวิ่งอยู่ในร่างกายของเขา เพื่อรอเวลาที่จะรับเขากลับไป